กัมพูชาเขามาขุดคูเลต แล้วไทยไปเห็น ไทยก็บอกให้เขาออกไป แต่เขาไม่ออกไปจากที่ตรงนั้น มันเป็นของไทยนะที่ตรงนั้น แล้วทีนี้เขมรเป็นคนยิงก่อนนะ ไทยไม่ได้ยิงก่อนนะ แล้วเขมรก็ยังไปโกหกคนอื่นบอกว่าไทยเป็นคนเริ่มต้นยิงก่อน ทั้งที่เขมรมาขุดคูเลต คูเลตคืออะไรล่ะ คล้ายๆกับกำลังที่พร้อมที่จะแบบเป็นที่กำบังสำหรับรบกันเลยอะพร้อมที่จะรบอะทุกคนคงรู้เนาะเนี่ยนิสัยเขมรเป็นอย่างเงี้ย นิสัยกัมพูชา อยากได้ของคนอื่น แม้แต่อะไรนะฝรั่งเศสใช่ไหมที่ยึดเอาอะไรอะคือ เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน ฝรั่งเศสที่เกี่ยวกับอังกอร์วัดอะของสยามอะ
เขมรเจ็บจี๊ดค่ะ ปารีส confirm ของสยามบนโมเดลปราสาทบายนค่ะ
นี่คือปราสาทบายน มันสวยงามมากเลยครับ ดูสิมีหอคอยตั้ง 49 หอ บรรพบุรุษชาวกะมีของเราสร้างไว้ยิ่งใหญ่ น้ำตาผมจะไหล ที่ได้มาเห็น
อินฟลูเขมรนะคะถึงกับน้ำตาไหลคุณผู้ชมกำลังบรรยายความยิ่งใหญ่ของโบราณสถานกัมพูชาอยู่ดีๆ ขณะที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ชื่อดังที่ปารีสนะคะ แต่แล้วต้อง shot feel ค่ะ เจอตอกด้วยหลักฐานเต็มๆนะคะ กับการแปะป้ายชื่อสยามค่ะที่โมเดลปราสาทบายน ถือว่าเป็นการ confirm แรงๆจากเจ้าอาณานิคมโดยตรงละค่ะ ที่เห็นในคลิปคุณผู้ชมคือโมเดลจำลองปราสาทบายนนะคะ ที่แสดงให้ชมในพิพิธภัณฑ์กีเม่กลางกรุงปารีสค่ะ เขาระบุชัดเจนนะคะว่า ปราสาทแห่งนี้เป็นของสยามค่ะ ซึ่งพ่อหนุ่มอินฟลูเขมรคนนี้นะคะที่น่าสงสารเนี่ยเขาก็กำลังบรรยายอย่างภาคภูมิใจเลยค่ะ ถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรโบราณค่ะ รวมถึงโมเดลปราสาทอันนี้นะคะที่สวยงามนะคะเขาบรรยายอยู่ในกรุงปารีสคุณผู้ชม แล้วก็พูดว่านี่คือปราสาทบายนที่บรรพ
ก็คือ แต่ก่อนฝรั่งเศสใช่ไหมเขาล่าอาณานิคมใช่ไหมแต่ก็ยืนยันแล้วนี่ว่า เป็นของสยามของไทยไง เออ นั่นแหละ คือไอ้ที่พวกนี้มันอยู่นครวัด อังกอร์วัด นั่นของไทยนะ เออ หลักฐานก็มีแล้วยืนยันจากผู้ล่าอาณานิคมเลย เห็นไหม เออ นี่แหละ แล้วทีนี้เขมรย่ามได้ใจ นิสัยไอ้เขมรขี้เคลม ย่ามได้ใจ มันอยากได้แถวนี้อีก แถวบ้านเราเนี่ย แถวบ้านกู เอ้ย แถวบ้านเรานี่แหละ แถวไทยเราอีกเนี่ย ไอ้ข้างๆ ขอบๆ ข้างอะ แถวตะเข็บชายแดนแถวอะไรเงี้ย พฤติกรรมสันดานขี้เคลมนะ เออ เดี๋ยวมันอยากได้นู่นอยากได้นี่ มันเคลม เคลมหมดอะ ไอเนี่ย พฤติกรรมมันอย่างนี้เนาะ ปิดไปเลย ปิดด่าน ไม่ต้องให้มันมาขายของหรือไม่ต้องอะไรอะไร คือปิดเลย ตรงไหนที่เป็นด่านที่พวกเขมรเข้าปิดเลย หรือแบบห้ามเขมรเข้ามาในประเทศไทยเลยก็ได้ ไม่ต้องมาทำงานก่อสร้างอะไรก็ได้ รู้ไหม เอาประเทศไหนมาช่วยเราก่อสร้าง มาทำงานในบ้านเรา เอาคนลาวสิ คนลาวนิสัยดี นิสัยดี พูดจาก็ดี สุภาพ คือมีมารยาทอะ เอาคนลาวดีกว่า ถ้าเป็นฉัน ฉันแบบปิดไปเลย เขมรไม่ต้องให้เข้าไทยอะ ไม่ต้องให้มา